ถ้าพูดถึงใบตัดคอนกรีตนี่ทุกคนอาจจะนึกถึงใบตัดวงกลมแบบจานมีขอบเป็นเพชรใส่กับเครื่องหินเจียหรือเครื่องตัดคอนกรีตใหญ่บ้างเล็กบ้างตามลักษณะของงาน วันนี้จะพามารู้จักเครื่องตัดคอนกรีตอีกชนิดหนึ่งนะเรียกเครื่องนี้ว่าเครื่องตัดโซ่เพชร Wire Saw นะ Wire Saw หรือเครื่องตัดโซ่เพชรคือเครื่องมือตัดคอนกรีตที่ใช้สายเพชรแทนสายใบเพชรแบบจานสายเพชรนี้จะวิ่งผ่านรอกหลายตัวและใช้แรงเสียดทานจากเพชรเทียมที่ติดอยู่บนสายในการตัดคอนกรีตและเหล็กโครงสร้างประกอบด้วยเครื่องยนต์หรือมอเตอร์ไฟฟ้าระบบรอกนำทางสายเพชรและระบบหล่อเย็นด้วยน้ำซึ่งช่วยลดความร้อนและฝุ่นละอองเครื่อง Wire Saw สามารถตัดคอนกรีตได้หนาตั้งแต่ สามสิบเซนติเมตรไปจนถึง สามถึงห้า เมตรขึ้นอยู่กับขนาดและกำลังของเครื่องซึ่งหนากว่าเครื่องตัดแบบอื่นๆข้อดีของเครื่องตัด Wire Saw คือตัดได้ลึกและหนามากเนื่องจากไม่มีขีดจำกัดเรื่องขนาดสายเพชร Wire Saw สามารถตัดผนังคอนกรีตหนาๆหรือเสาใหญ่ๆได้อย่างง่ายดายสามารถตัดได้ทุกมุมและทุกทิศทางสายเพชรยืดหยุ่นทำให้สามารถตัดเป็นรูปทรงต่างๆได้ไม่จำกัดไม่ว่าจะเป็นอาคารสูงไม่มีข้อจำกัดเรื่องการตัดอย่างแน่นอนปลอดภัยต่อผู้ใช้งานเพราะไม่ต้องจับเครื่องมือตลอดเวลาเหมือนเครื่องมือตัดคอนกรีตชนิดอื่นข้อดีคือสามารถตัดคอนกรีตได้ลึกและกว้างกว่าเครื่องมือตัดคอนกรีตชนิดอื่นข้อเสียคือค่าเครื่องและค่าสายเพชรมีราคาแพงกว่าเครื่องตัดทั่วไปเหมาะกับงานขนาดใหญ่หรือให้เช่าความเร็วในการตัดช้ากว่าเมื่อเทียบเท่ากับเครื่องตัดแบบใส่ใบเพชรขนาดเล็ก